ชวบกลับมาเจอกับช่องนาซี90อีกแล้วครับ กับวันสบายวันที่ฝนตกวันนี้นะครับ วันนี้ก็ดูมืดไปหน่อยนะฮะเพราะว่าไฟดับนั่นเองนะครับ อันนี้ก็ใช้แสงจากธรรมชาตินะฮะวันนี้ก็มีข่าวจาก BYD มาเล่าให้ฟังแล้วนะครับ ก็น่าจะเป็นรถปิกอัพคันแรกนะครับของทางค่าย BYD นั่นเองนะครับ ซึ่งก็อาจจะเป็นได้ทั้งไฟฟ้าล้วนแล้วก็ซีรี่ย์ไฮบริดนะฮะแต่ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมอยากจะบอกว่าอาจจะมีการสอดแทรกคลิปนะ ระหว่างที่ผมไปเที่ยว หรือว่าจะมีการถ่ายนะฮะระหว่างกลับบ้านที่เหนือแล้วก็กลับมาบ้านที่กรุงเทพนี่ครับคือถ่ายระหว่างทางอะว่าผมทำอะไรกันบ้างนะอาจจะมีการสอดแทรกคลิปลงไปนะครับ ก็เดี๋ยวต้องดูนะฮะว่ามันจะ สะดวกในการถ่ายบ้างหรือเปล่านะครับ เพราะว่าผมถ่ายคนเดียวซะส่วนใหญ่นะครับ ก็อย่าลืมสนับสนุนช่องกันด้วยนะครับ ช่องเราจะได้โตๆนะครับ พอช่องเราโตเนี่ยผมก็สามารถทำรายได้อีกเยอะเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูเนื้อข่าวกันครับ
เมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วนะครับ ทาง BYD เองเนี่ยก็ได้ประกาศว่าจะเปิดตัวแบรนด์ใหม่อีก 2 แบรนด์ในปี 2023 นี้นะครับ ซึ่งแบรนด์แรกก็ได้เปิดไปแล้วนั่นก็คือยังหวางนั่นเองนะฮะ ซึ่งก็ได้เปิดตัวไปกับยังหวาง U8 SUV สุดโหดนะครับ รวมถึงซุปเปอร์คาร์ไฟฟ้าล้วนอย่าง U9 ส่วนแบรนด์ที่2นะครับจะมีชื่อรหัสว่า F ซึ่งอยู่ระหว่างเดนซ่าและยังหวางนั่นเองนะครับ ซึ่งภายใต้รหัส F เนี่ยก็คิดว่าน่าจะเป็นรถปิกอัพไฟฟ้านะครับ ซึ่งเจ้าปิกอัพ EV คันนี้รถกระบะไฟฟ้าก็อาจจะมีทั้งเป็นแบบ EV ล้วน และก็เป็นแบบ PHEV ซึ่งในณตอนนี้นะครับข่าวล่าสุดเองก็ยังไม่มีการเปิดเผยถึงรายละเอียดของระบบขับเคลื่อนของเจ้าปิกอัพคันนี้นะฮะว่าจะเป็นแบบไหน รถกระบะไฟฟ้ารุ่นใหม่คันนี้นะครับก็คาดว่าจะมีระบบการสะเทือนแบบ DSP ของ BYD นั่นเองนะครับซึ่งเราก็เคยนำเสนอไปแล้วในระบบการสะเทือนนี้นะครับ และก็อาจจะมีกระจกมองหลังเป็นแบบอิเล็กทรอนิกส์และ AR Hub จากหัวเว่ยซึ่งก็เป็นตามข้อมูลของซิน่านั่นเองนะครับ อันนี้ก็ต้องรอติดตามข่าวกันเรื่อยๆนะครับว่าทาง BYD เองเนี่ยจะเปิดเผยเจ้าปิกอัพคันนี้เมื่อไหร่นะครับเปิดเผยเมื่อไหร่เราจะนำมาเสนอเมื่อนั้นเลยนะครับณตอนนี้เองก็ต้องบอกเลยว่าในประเทศจีนเองนะครับรถปิกอัพก็กำลังได้รับความนิยมมากขึ้นนะฮะแล้วก็ผู้ผลิตรถยนต์ EV ก็ล้วนแล้วแต่อยากจะเข้ามาในตลาดนี้นะ และปัจจุบันนี้นะครับรถปิกอัพเองก็ถือว่าเป็นรถยนต์ส่วนบุคคลตามกฎหมายแล้วนะแต่มันก็ไม่ได้เป็นเช่นนั้นเสมอไปนะครับก็สืบเนื่องมาจากทางรัฐบาลท้องถิ่นหลายๆแห่งนะครับก็ยังมองว่ามันก็ยังเป็นรถเพื่อการพาณิชย์นะฮะแล้วก็ห้ามเอาเข้าเมืองด้วย และนี่ก็เป็นข่าวล่าสุดนะครับเกี่ยวกับรถปิกอัพของทาง BYD นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ